สวัสดีครับ ผมนายฉัตรชัยวัฒนานันท์ครับ ในนามโชว์รูมรถบ้านฉัตรชัยและโชว์รูม Emperor Import Car นะครับ วันนี้เนี่ยผมมาในนามรับซื้อรถนะครับผม หรือบริษัทของเราเนี่ยต้องการจะขยายกิจการนะครับตอบรับ เอ อี ซี ที่จะถึงนี้นะครับเรามีการขยาย พื้นที่ในการขายรถใช้แล้วนะครับแล้วก็ ระดมบุคลากรระดมเงินทุนในการซื้อรถจากท่านเราต้องการรถมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคัน นะครับ ด้วยนโยบายของเราในปีนี้แผนธุรกิจของเราของเราเนี่ยเราต้องการขยายจริงๆนะครับแล้วท่านมีความมั่นมั่นใจและมั่นใจว่าบริษัทของเราเนี่ยมีความมั่นคงนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงทางด้านการเงิน นะครับสามารถซื้อรถท่านได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโทรมาได้ครับนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นบุคคลธรรมดานะครับนิติบุคคลนะครับเป็นบริษัทเป็นห้างร้านอะไรก็ตามซื้อเป็นล็อตนะครับล็อตใหญ่ๆนะครั้งละเป็นร้อยคันห้าสิบคันยี่สิบคัน เราซื้อได้หมดนะครับเพราะเรามีพันธมิตรและเราก็ต้องการรถด้วยนะครับ ผมขอแบ่งการซื้อรถเนี่ยออกเป็นสามช่วงนะครับดังนี้คือหนึ่งรถระดับ premium car นะครับซึ่งเป็นรถราคาแพงนะครับเราสามารถซื้อรถได้หมดรับหมดเช่นรถซุปเปอร์คาร์พวกเอ่อ Lamborghini Ferrari Nissan จี ที อาร์ เอ่อ Audi อาร์ แปด Bentley Porsche และอะไรอื่น อีกมากมายนะครับสองรถระดับพรีเมียมระดับกลางนะครับเป็น Benz Mercedes-Benz ทุกรุ่นนะครับ บี เอ็ม ทุกรุ่น Audi Lexus Vellfire Alphard ทุกปีนะครับ สามรถทั่วๆไปนะครับระดับทั่วๆไป จะเป็นเก๋งและกระบะนะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota Nissan Honda Isuzu Mitsubishi นะครับ Chevrolet และอื่นๆนะฮะเราสามารถซื้อท่านได้หมดนะครับนะครับ ย้ำนะครับว่าบริษัทต้องการรถจำนวนมากนะครับแล้วก็ต้องการรถ มากจริงๆนะฮะและให้ราคาสูงสุดนะครับจ่ายเงินสดทันทีเรามีความมั่นคงเราเป็นโชว์รูมรถนะครับมีฐานที่มีทุกอย่าง นะครับ ซื้อง่ายซื้อคล่องราคาดีมั่นคง สบาย นะครับ ท่านสามารถชมข้อมูลเชิงลึกกับบริษัทเราเนี่ย ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชัดชัยโฮมคาร์ ดอท คอม กับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มเพอเรอร์ออโต้ ดอท คอม นะครับดู ทางด้านออนไลน์ทางด้าน Facebook Instagram ที่รถบ้านคุณฉัตรชัยนะครับแล้วก็ Facebook Instagram ที่ Emperor Auto Cars นะครับหรือท่านสามารถโทรหาผมเลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม หก หก เจ็ด สี่ ห้า สอง นะครับ โทรมาหาแล้วนะครับ โทรมาหาผมนะครับ รับรองครับได้ราคาดีนะครับ แล้วก็บริการเฉียบเร็วฉับไว แล้วก็มั่นคงแน่นอน มีเรื่องไฟนงไฟแนนซ์ติด ปิดบัญชีให้หมด ไม่ให้มีเรื่องมีราว ไม่ให้มีเรื่องเดือดร้อนนะครับ อีกครั้งนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หก หก เจ็ด สี่ ห้า สอง ครับ ผมฉัตรชัยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ